เพราะรักมันทำร้ายฮะผมจึงย้ายมาทำรถ
Wow!
เพราะรักมันลำรันทดฮะ ผมจึงมาทำรถเพื่อประชดรัก วันนี้ Wiring สายไฟครับผม นะครับเก็บงานครับผมทำสายไฟ เพื่อที่จะเอาชุดสายไฟนี้ครับเข้าไปติดตั้งบนรถนะครับชุดสายไฟที่ ชำรุด เราต้องเป็นต้องซ่อมใหม่นะครับผม เราจำเป็นต้องซ่อมใหม่ทั้ง ฉีกขาด ทั้งมีรอยหนูกัดนะครับเราจะ ซ่อมแล้วก็ ย้าย ไป Wiring ในรถที่เรารื้อออกนะครับ ผมเป็นช่างไฟนะครับผมเรียนจบปวสช่างไฟฟ้านะครับผมเรื่องของงาน Wiring Piping Pneumatic Hydraulic หรือเขียนโปรแกรม Logic Mobile Controller เหล่านี้ครับเป็นเป็นงานที่ถนัดนะฮะผมไม่ใช่ช่างยนต์นะครับผมแต่ ผมอยากจะทำรถ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับเมื่อไหร่ก็ตาม ความรักมันทำร้าย เรา ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างรันทด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ไม่อยากใช้ชีวิตอย่างรันทด เราจำเป็นต้องย้ายออกมาจากความรัก แล้วมาทำรถเพื่อประชดรักนั่นเองครับ คำคมวันนี้ นี่คือความรัก ที่รันทด เพราะรักมันทำร้ายผมจึงย้ายมาทำรถ มีความรักแล้วมันรันทด ผมจึงมาทำรถเพื่อประชดรัก แจ๋วครับผม <laughs> มา Wiring กันต่อครับผมสายไฟชุดใหญ่ๆอย่างนี้ ไม่รู้ว่า ทำเสร็จแล้วรถจะสตาร์ทติดหรือเปล่า นะฮะแต่ ก็ยังดีที่เรายังลงมือทำนะครับอย่างน้อยเราก็ทำรถเพื่อประชดรักนั่นเองครับ มาครับผม สายอ่อนสายแข็งสายไหนๆก็ต้องใช้ท่อเฟก เพื่อที่จะ ปกป้องสายไฟและใช้ เทปพันสายไฟ นะครับพันรอบนอก cable tie รัด ไปครับผมทุกท่านครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นเทพฮะ รุ่นเทพจริงๆหากอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งนะครับผมพัง รถจะสตาร์ทไม่ติดทันที อุปกรณ์เขานะครับเซ็นเซอร์ต่างๆ map sensor Touching Position Sensor เขาจะทำงานร่วมกันหาก ตัวไหนตัวหนึ่งไม่ส่งสัญญาณไปกล่อง อี ซี ยู นะครับเขาจะไม่ได้รับสัญญาณ Home Position หรือ อ่า Engine Earth เขาจะไม่ set Zero